ขายด้วย รับวางให้เสร็จทำไฟทำแอร์ให้เสร็จออกไปพูดง่ายๆว่าเอารถรุ่นเก่าเข้ามาออกไปขับดีแอร์เย็นนั่งนิ่มๆเดี๋ยววันนี้เรา เปิดคลิปกันด้วย Hino FC นะ ใครที่จะเป็นแบบว่าเป็นรุ่นเก่านะ FB FC Super เสียโตล่านะวันนี้เพิ่งจะเข้ามา7ชุดเลยนะบริษัทเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้สภาพแบบเพิ่งจะตักลงมาเลยนะสดๆเลยนะอันนี้เพิ่งจะมาเลยนะรอบที่แล้วมารอบหนึ่งแล้วนะอันนี้มารอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะ JO 5D นะทำแรงม้าได้175แรงม้าใครที่เป็นแบบรุ่นเก่านะโตล่าพวก KM รุ่นเก่านะซื้ออย่างนี้นะหัวเครื่องเกียร์ยกไปสวมใส่ได้หมดเลยอันนี้ตอนนี้มันมา7หัวสวยๆเลยก็เครื่องมันก็ไม่เยิ้มสภาพไม่ค่อยหนีกันเลยนะไอ้บริษัทเนี้ยไอ้บริษัทนี้มันรถมันใช้ดีนะสีไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยใต้ท้องอะไรก็สวยหมดใต้หัวเครื่องแห้งใครที่มีรุ่นเก่าอยู่นะ รุ่นนี้จับครอบได้เลยสวยทุกหัวเลย นี่รอบวันนี้มา7หัวนะคือหัวเก๋งอะทุกที่มันก็มีที่ขายนะแต่ว่า VIP ก็ขายด้วย รับวางให้เสร็จทำไฟทำแอร์ให้เสร็จตามที่ลูกค้าแบบต้องการเลยเอาฮีโน่รุ่นเก่าเข้ามาแปลงใส่รุ่นซีรีส์7บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือ VIP ทำทุกอย่างออกไปพูดง่ายๆว่าเอารถรุ่นเก่าเข้ามาออกไปขับดีแอร์เย็นนั่งนิ่มๆ